สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามนะครับหลังกุนซือโปปอฟนะครับของเมียนมา ชี้ทีมเวียดนามมีโอกาสเข้ารอบอย่างน้อย 99% แล้วยังบอกว่าทีมเวียดนามแข็งแกร่งที่สุดในซีเกมครั้งนี้ แล้วพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร จัดไปนะครับ กุนซือเมียนมานะครับคาดว่าเวียดนามจะเข้ารอบรองชนะเลิศ 99% หลังเอาชนะฟิลิปปินส์ขึ้นนำจ่าฝูงของกลุ่ม A ในซีเกมครั้งที่ 31 แต่โค้ชเวลิซ่าโปปอฟกล่าวว่าเกมถัดไปของเมียนมาไม่ได้เหนือกว่าเวียดนามเลย แต่ชัยชนะดังกล่าวช่วยให้เมียนมาขึ้นจ่าฝูงของกลุ่ม A ด้วยคะแนน 6 แต้มจาก 2 แมตช์ขณะเดียวกันก็ดันฟิลิปปินส์และก็เวียดนามให้ตกลงมา ในการแข่งขันวันที่ 13 พฤษภาคม เมียนมาจะต้องพบกับเวียดนาม หากพวกเขาชนะทีมของโปปอฟจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างแน่นอน แน่นอนว่าเราจะพยายามทำผลงานให้ดีกับเวียดนาม โค้ชชาวบัลแกเรียกล่าว แต่เวียดนามแข็งแกร่งที่สุดในซีเกมในความคิดของผม พวกเขามีโอกาสอย่างน้อย 99% ที่จะไปถึงรอบรองชนะเลิศ เพราะพวกเขามีฐานแฟนๆจำนวนมาก แล้วก็มีเวลาพักที่ยาวนานกว่า ตอนนี้นะครับเราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามกันนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เมื่อเจอเมียนมากับตีมอร์ เวียดนามต้องการชนะ 1 เสมอ 1 จากนั้น 99% ก็จะเข้าที่ 1 ในรอบน็อกเอาท์ ดังนั้นอย่าเครียด แล้วก็อย่าเตะเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ เมื่อคุณถูกบีบแล้วก็กดดัน คู่แข่งจะเอาชนะคุณได้ เม้นถัดมานะครับ ผู้ชายคนนี้มีประเด็น เมียนมาจะเจอเวียดนามเพราะแข่ง 3 นัดใน 6 วันเหมือนฟิลิปปินส์ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องพัก 4 วันติดต่อกันเพื่อได้ประโยชน์จากการอ่อนล้าของคู่ต่อสู้อย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้ชัยชนะที่เพียงพอที่จะต้องเลี่ยงที่จะเปิดเผยให้เห็นในรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศของมิสเตอร์พาร์ค เม้นถัดมานะครับชัยชนะต่อเมียนมานั้นจะทำให้ประตูของการเข้ารอบเปิดกว้างขึ้น และถ้าแพ้ประตูก็แคบลงไป การพัฒนาการของกลุ่ม A นั้นยากที่จะคาดเดา ถ้าเวียดนามไม่พัฒนาวิธีการเล่นแล้วก็ยิงประตูจะเกิดอะไรขึ้น ความคิดเห็นถัดมานะครับ วันก่อนเวียดนามดึงฟิลิปปินส์เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณแล้วก็หลีกเลี่ยงประเทศไทย ส่วนอีก 2 นัดที่เหลือจะชนะอย่างง่ายดาย ไทยยังคงรั้งจ่าฝูงของกลุ่ม B ไทยรั้งอันดับ 1 ของกลุ่ม B กัมพูชารั้งอันดับที่ 2 ของกลุ่ม แล้วก็จะมาพบกับเวียดนาม เม้นถัดมานะครับ เวียดนามจะชนะกลุ่ม ที่สำคัญจะเจอทีมไหนไทยหรือกัมพูชาในกลุ่ม B เท่านั้น มาเลเซียสามารถเอาชนะไทยได้เพราะเหนือกว่า แต่ไม่สามารถเอาชนะกัมพูชาได้ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ความคาดหวังในรุ่น U23 นี้มีอยู่จริง ดังนั้นเราจึงแสดงความคิดเห็นว่าพูดจาเหลวไหล แต่ก็คาดหวังไว้ในใจเช่นกัน อย่างไรก็ตาม จะเกิดอะไรขึ้นถ้ายังต้องกำหนดว่าจะเป็นอย่างไรหากนัดต่อไปกับเมียนมาเขาเตะลืมตายเหมือนที่ฟิลิปปินส์ทำแล้วก็รูปแบบการเล่นแบบนั้นจะเป็นบทเรียนให้ทีมอื่นๆที่ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเลย ก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นกัน แล้วก็ทันทีด้วย แล้วการพบกับ U23 เวียดนามล่ะ ผมไม่หวังเหรียญทองฟุตบอลชัยในซีเกมหรอก ผมคาดว่านักเตะ U23 จะแสดงความกล้าหาญมารยาทดีแล้วก็สไตล์การเล่นฟุตบอลเหมือนกับที่กำหนดมาอย่าไปทำตามคู่ต่อสู้จะได้พิสูจน์ฝีมือชั้นยอดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เม้นถัดมานะครับตอนนี้ทุกทีมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่าเคารพ ผมรู้สึกภูมิใจมาก ผมเชื่อว่าเวียดนามและอินโดนีเซียจะเดินหน้าต่อไป และพวกเขาจะพบกันอีกทีในรอบชิง เม้นถัดมานะครับรุ่นนี้ไม่มีแววเหมือนรุ่นปี 2018 รุ่นยุคทองได้ผ่านไปแล้ว ดูยุคนี้เล่นแล้วไม่มั่นใจเลย ขอให้เล่นแบบมันๆที่บ้านหน่อยนะครับ อย่าไปสร้างกำแพงอะไรที่มันสูงเกินไปเลยครับ ความคิดเห็นถัดมานะครับยินดีด้วยกับเมียนมา เล่นดีพอๆกับตอนที่ชนะฟิลิปปินส์ มาสร้างทีมเวิร์กแล้วก็ทุ่มเทกัน อย่าพยายามทำอะไรมากเกินไปเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ ผมเห็นว่าในการแข่งขันครั้งนี้เวียดนามแล้วก็ไทยยังคงอยู่ในเส้นทาง พวกเขายังห่างไกลจากตำแหน่งนี้ในทวีป เม้นถัดมานะครับกังวลว่าจะเข้ารอบรองถ้าเวียดนามไม่เข้า ก็ไม่มีทีมใดในกลุ่มนี้เข้าได้ ต่อให้แพ้เมียนมาก็เข้า ปัญหาก็คือรอบรองชนะเลิศที่เจอทีมไทย ถ้าอยากได้แชมป์ต้องชนะ แล้วตอนนี้จะชนะไทยได้อย่างไร แล้วถ้าไทยตกรอบ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอีกต่อไปความคิดเห็นถัดมานะครับเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์เสมอกัน เมียนมาชนะฟิลิปปินส์ ดังนั้นเมียนมาน่าจะแข็งแกร่งที่สุด ความคิดเห็นถัดมานะครับวิธีหนึ่งที่เวียดนามจะกินอะไรง่ายๆก็โดยวิธีเตะเหมือน2นัดที่แล้วไง เมียนมาของเขามีพลังมากเกินพอที่จะกลืนกินเวียดนามทั้งตัวเลยนะ เม้นถัดมานะครับไม่มีอะไรต้องกังวล ยังไม่มีทีมใดทำประตูเวียดนามได้ แม้จะเสมอกับเมียนมา แต่ก็ยังมีแมตช์กับติมอร์ ประตูของการเข้ารอบก็ยังส่องสว่างที่สุดความคิดเห็นถัดมานะครับก็หลายคนมักบอกว่าพวกเขาเตรียมเก็บกระเป๋าเดินทางกลับประเทศ ในสถานะของเราน่าจะกลับต่างจังหวัดดีกว่า เม้นถัดมานะครับเวียดนามจะเป็นทีมอันดับแรกของกลุ่มมี10คะแนน อินโดมี9คะแนนเป็นที่2อินโดจะรู้ว่าทีมไทยถึงจุดสุดท้ายพบกับเวียดนาม ผลลัพธ์เวียดนามเอาชนะอินโดแล้วก็ชนะซีเกมเชื่อฉันความคิดเห็นถัดมานะครับเมียนมาเล่นได้ดี ผู้เล่นตัวเล็กแต่คล่องแคล่วแล้วก็เก่ง U23 เวียดนามทื่อแล้วก็ขาตายเกินไป แมตช์กับเมียนมาถ้าไม่ระวังจะแพ้0-1 ความคิดเห็นถัดมานะครับเวียดนามถ้าไม่ชนะเมียนมา โอกาสตกรอบก็มีสูงเม้นสุดท้ายนะครับโดยมีเป้าหมาย1แต้มกับเวียดนาม เขาจะสั่งให้ผู้เล่นเล่นด้วยกลยุทธ์ 1/10 ด้วยการเทคอนกรีตในสนามหน้าบ้าน มันจะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความคาดคะเน และ U23 เวียดนามจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการเจาะทำประตู U23 เมียนมา